ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ลัคนาอยู่สิงห์อนุมานปัญญายิ่งยิ่งกว่าโลกีเดินนั่งกำลังเองมีอำนาจดังราชสีห์ญาติวงศ์พงพีได้อาศัยพึ่งพานะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะวันนี้เรามาคุยถึงถึงชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เรียกว่าน่าสนใจเนื่องจากตอนนี้ดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวเนี่ยเรียกว่าไปอยู่ภพวินาศด้วยวันนี้อาจารย์น่าสนใจมากชาวราศีสิงห์อาจารย์ภาพรวมนี้คืออะไรคะชาว
ค่ะ ค่ะ ชาวราศีสิงห์ก็คือนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนของทุกปีนะคะ ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวสิงโตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีดาวพระอาทิตย์นะคะอยู่ที่ราศีสิงห์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ต้องมีคนที่มีความรู้
ค่ะ
ทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยเปิดปฏิทินเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยก็จะเห็นเลขหนึ่งไทย
ผูกดวง
เลขหนึ่งไทยเนี่ยแทนพระอาทิตย์
ค่ะ
นะคะ อยู่ที่นะคะพื้นที่ของราศีสิงห์ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะแล้วลัคนาต่างยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตา แล้วลัคนาของท่านสถิตที่ราศีสิงห์ ตรงนี้ให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีแน่นอน สังเกตง่ายๆนะคะ ข้อมูลเนี่ยโดยละเอียดนะคะเริ่มจากวันเดือนปีเกิดนะคะ
ค่ะ
และเวลาเกิดที่แน่นอนและสถานที่เกิดที่แน่นอน
ค่ะ
นะคะ ก็คือจังหวัดที่เกิดนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำมาผูกดวงชะตานะคะโดยนักโหราศาสตร์ที่มีความรู้หรือสมัยนี้ก็จะมีโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
ทางโหราศาสตร์ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องให้นักพยากรณ์โหราศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเรียกว่าสอบลัคนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่า
อ่า
ลักษณะนิสัยของท่านเนี่ยตรงกับลัคนาที่ผูกดวงออกมาหรือไม่ด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ลัคนาก็คือจุดบุรพาหรือจุดก่อฟ้าทางทิศตะวันออกหรือเอ่อเรียกว่าเอ่อลัคนาก็คือจุดบุรพาหรือจุดก่อฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เจ้าชะตาเกิดหรือเวลาเกิดเวลาตกฟาก
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
เมื่อเจ้าชะตาอุแวขึ้นมามีสภาพขึ้นมาเป็น
บุคคลค่ะกระตัดกับเส้นสุริยวิถีนะคะ
เออเพราะฉะนั้น สุริยวิถีนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์รูปภาพอาจารย์
ค่ะ
เรียกว่ามีคนเยอะเพราะฉะนั้นนิสัยของชาวราศีสิงห์เนี่ยยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะสัญลักษณ์สัญลักษณ์ราศีนะคะจากหน้าจอเนี่ยนะคะสิงโตเนี่ยนะคะก็คือเจ้าป่านั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าป่าเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะนิสัยนะคะอย่างที่เรารู้กันนะคะสิงโตเนี่ยจะมีความโดดเด่นนะคะอยู่ในกลุ่มไหนก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะมีนิสัยมีความเป็นผู้นำไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจใครนะคะเป็นผู้นำเป็นผู้ปกครองนะคะเรียกว่ามีความสง่างามนะคะในวงสังคมในกลุ่มนะคะอ่ามักจะนะคะเรียกว่าเอ่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีความเป็นผู้นำอย่างเช่นอาจจะได้เป็นผู้นำกลุ่มผู้นำประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะอันนี้เป็นลักษณะของสัญลักษณ์ราศีนะคะจากราชสีห์ก็คือมีความเป็นผู้นำสูงนั่นเองค่ะ
ค่ะ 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 เรียกว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงมาก
ค่ะ
แล้วก็มีความโดดเด่น
ค่ะ
เนื่องจากความเป็นผู้นำไปอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นจะมีความโดดเด่น เนื่องจาก ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีของผู้นำ
ค่ะ
อาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นธนุลักษณ์ของชาวราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าทายยศศักดิ์
อัครฐานให้ทายพระอาทิตย์นะคะ
เออเพราะฉะนั้นก็มีความโดดเด่นเกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับการเป็นผู้นำโดดเด่นมีความโอบอ้อมมีความอารี
ค่ะ ค่ะ
มีความร่าเริง
ค่ะ
มีความบันเทิงมีความมีเสน่ห์
ค่ะ มีเสน่ห์
เอ่อแล้วก็รักลูกน้อง
ใช่ค่ะ
มีความให้ความอบอุ่น
ค่ะเป็นผู้ปกครองที่ดีเป็นผู้นำที่ดีนะคะ
อ่า อ่า อ่า
เรียกว่ารักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะเรียกว่าเสียเอ่อเสียเงินไม่ว่า
ค่ะ อ่าเสียหน้าไม่ได้เออนะคะ
เสียหน้าไม่ได้นะคะยอมอดโซ
ค่ะ
มานะคะ
ค่ะ
คือเรียกว่าไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
แต่เกียรติยศชื่อเสียงนั้นยังคงต้องดำรงไว้ใครเหยียดหยามไม่ได้ใครดูถูกไม่ได้
เออต้องมาก่อน เออ
นะคะ
ชื่อเสียงเกียรติยศนี้ต้องมาก่อน
ใช่ค่ะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยซึ่งเป็นภพปุตตะของดวงเมืองหรือดวงโลก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเอ่อเรียกว่าสถิรราศี
ค่ะ
มีมีดา
มีความมั่นคง
มีความมั่นคงมีความทะเยอทะยาน
ค่ะ มีความทะเยอทะยานนะคะ
มีความมุ่งมั่น
มีความมุ่งมั่นเรียกว่าสถิระเนี่ยมุ่งมั่นแบบ
อ่า
เรียกว่ามั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ่าเอาจริงเอาจัง
นะคะเอาจริงเอาจังทำอะไรก็ชอบทำในสิ่งเดิมๆ
อ่า อ่า
นะคะ
จนกระทั่งประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านใดที่เป็นชาวราศีสิงห์ก็ตรงนั้นก็จะเป็นเรียกว่าเกษตร
ค่ะ
เกษตรก็คือความมั่นคงความถาวรความหนักแน่นเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์มีความโดดเด่นรับราชการก็จะดี
ใช่ค่ะในเรื่องงานราชการนะคะคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นดาวพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเอ่อราชการก็ดีแต่ว่าเราก็ต้องดูในดวงชะตาคนนั้น
อ่าต้องผูกดวงมาก่อน
นะคะมีดาวอาทิตย์เด่นหรือไม่ถ้าอาทิตย์เป็นเกษตรอาทิตย์เป็นราชาโชคอาทิตย์เป็นมหาอุดนะคะเรียกว่า
ค่ะ อ่า เรียกว่าโดดเด่น
โดดเด่นนะคะ
อ่า แล้วก็ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าเป็นเกษตรแล้วก็ตรงนั้นก็จะเรียกว่าเกษตรก็คือความคือความเป็นสมดุลด้วยเรียกว่าสมดุล
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเป็นราศีธาตุไฟชั้น
ชั้นสอง
ชั้นสองเรียกว่าเป็นเตโชธาตุชั้นสองนะคะเพราะฉะนั้นชั้นสองเนี่ยมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสองเนี่ยก็
ค่ะ
เรียกว่า
มั่นคงนะคะสถิระนะคะเสถียรนะคะมั่นคงยาวนานนะคะใครมีอาทิตย์เป็นเกษตรเนี่ยก็มักจะมีชื่อเสียงที่มั่นคงยาวนาน
ค่ะ ค่ะ อ่า
หรืออยู่ในตำแหน่งนะคะก็มั่นคงยาวนาน
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าได้รับการยอมรับที่ดีอ่านะคะตัวตอนนี้อาจารย์ตนุลักษณ์หรือตัวตนของเจ้าชะตาตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปสถิตอยู่ที่ราศีราศีกรกฎ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาตรฐานดีด้วยอาจารย์ได้มาตรฐานเป็น
ค่ะ มหาจักร
อ่ามหาจักรเพราะฉะนั้นตนุไปวินาศอาจารย์จะเป็นยังไงคะตอนนี้
ค่ะ ตนุนะคะ ตัวตนนะคะ
ค่ะ
วินาศนะคะวินาศก็คือความเสียหายปกปิดที่ไกลนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ความสุรุ่ยสุร่ายต่างๆในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวินาศก็คือภพที่เป็นทุสถานภพนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังในเรื่องความเสียหาย ตัวท่านนั้นอาจจะเก็บตัว
ค่ะ
เหน็ดเหนื่อย
ค่ะ
ท้อแท้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ไม่สบายเจ็บป่วยหรืออ่อนแรงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยจรเข้าราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ
ค่ะ
เรียกว่าไฟตกน้ำ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหมดแรงเหนื่อยอ่อนในช่วงนี้นะคะ แล้วมาตรฐานเป็นมหาจักรนะคะ ท่านต้องต่อสู้ดิ้นรนเหน็ดเหนื่อย
ค่ะ
นะคะ เพราะว่ามหาจักรเนี่ยเรียกว่าเป็นจักรใหญ่
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องดิ้นรนทำไปนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ตัวเองจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทน
ค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะ อาจจะท้อๆแท้ๆในช่วงนี้
ค่ะ
นะคะ แต่ให้ท่านอดทนไว้ค่ะอาจารย์
ค่ะช่วงนี้ต้องอดทน
ค่ะ
ต้องพยายาม
ค่ะ
ต้องฟันฝ่าให้ได้
ค่ะ
ตามคำที่โหราจารย์ท่านได้แต่งไว้ว่ามหาจักรควักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาน่ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเพราะฉะนั้นให้ฟันฝ่าอดทนแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้โดยการอยู่เบื้องหลังช่วงนี้
ค่ะ อยู่เบื้องหลังเก็บตัวนะคะ
ค่ะ
ดูแลรักษาสุขภาพ
ค่ะให้ดี
นะคะ ให้ดีนะคะ
อ่าต้องบอกด้วยว่าให้ดี
ให้ดี
อ่า
ไฟตกน้ำนะคะเป็นธาตุที่เรียกว่าขัดแย้งกันเป็นปรปักษ์กัน
เออครับ อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพให้ดีอย่าทำตัวโดดเด่น
นะคะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าอยู่เบื้องหลังดีที่สุดช่วงนี้อ่าอยู่เบื้องหลังแล้วจะดีมาก
ให้อยู่เบื้องหลังนะคะ เก็บเงินเก็บทองอยู่เบื้องหลังนะคะ
ค่ะ อ่า
วินาศนี่ความเสียหาย ความสุรุ่ยสุร่าย
ค่ะ รออีกวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์ดาวพระอาทิตย์ถึงจะโคจรยกย้ายไปราศีอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ
อ่านะคะ
ดาวประจำตัวของท่านนะคะ โคจรเข้าที่ราศีสิงห์ธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรียกว่า อ่า จะท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ที่ดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายราศีเนี่ย เขาเรียกว่าณวางขาด
ค่ะ
น้ำต่อไฟ
ค่ะ
นะ ก็จะมีเหตุอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายเนื่องจากปรับตัวไม่ทัน
ค่ะ
นะ ก็ต้องรอนะคะ อีกสักประมาณ สามสี่ วันนะคะ
ค่ะ
สักวันที่ ยี่สิบสิงหาคมขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ท่านจะรู้สึกสดชื่นนะจากที่เคยเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ไม่สบายก็หาย
ดีขึ้น
มีกำลังใจ
ค่ะ
มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน มีความชัดเจน
ค่ะ
นะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปท่านดีขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะคะ หลังจากที่อยู่เบื้องหลังไปแล้ว
ค่ะ
นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ กลางเดือนไปเนี่ยเรียกว่าออกหน้าได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ อ่าได้โชว์แล้วตอนนี้
ได้โชว์แล้วนะคะ
อ่า นะคะ เรียกว่าก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรียกว่าอาจจะได้รับการยอมรับไปที่สถานที่ต่างๆ สถานที่ราชการ
ค่ะ
หรือสถานที่เฟื่องฟุ้ง
ค่ะ
อ่า ทำให้ได้รับการยอมรับประสบความสำเร็จในชื่อเสียงเกียรติยศของตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปต่อดาวอีกองค์เลยอาจารย์ เมื่อดาวอาทิตย์และอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปต่อที่ดาวพฤหัสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พฤหัสซึ่งเป็นครูนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครู ดาวนักกฎหมาย ดาวนักวิชาการ ดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะ แล้วก็เป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลาย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือน เจ้าเรือนอริอาจารย์
ตะ พุตตะค่ะ
เจ้าเรือนปุตตะ ขออภัยค่ะ เจ้าเรือนปุตตะ ภพที่ห้า แล้วก็เจ้าเรือนมรณะ
ค่ะ ค่ะ
ภพที่แปด โคจรไปสถิตที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพ
ค่ะ กัมมะ
กัมมะ ภพที่สิบเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ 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 โชคดีนะคะ
ค่ะ
เป็นของท่านนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องดาวพฤหัสบดีเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัย
ค่ะ
นะคะ ในปีไหนเนี่ยดาวพฤหัสบดีของลัคนาใดเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีเนี่ย
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าช่วยได้เยอะ
เออ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุตตะไปกัมมะ ท่านจะมีงานใหม่ๆ มีโอกาสนะคะในเรื่องการงานนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่สิบนะคะ ของราศีปัสสวะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาสิงห์เนี่ยเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของราศีปัสสวะสัตว์สีเท้า
ค่ะ
นะคะ ก็ได้องค์เกณฑ์นะคะในเรื่องงานนะคะ
ค่ะ
ท่านจะมีโอกาสดีๆในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ให้ท่านรับผิดชอบงาน อาจจะได้ทำงานเกี่ยวเนื่องกับปุตตะเนี่ยการลงทุนการริเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอน พฤหัสอยู่ภพที่สิบ ราศีพฤษภในมาตรฐานเป็นจุลจักรไม่เหนื่อยเกินไปนะคะ จุลจักรเนี่ยเป็นจักรเล็กนะคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านทำไปหมุนไปนะคะ ก็ให้คุณกับดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
และมาจากเจ้าเรือนมรณะอีกด้วย มรณะมากัมมะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในเรื่องงานนะคะ อาจจะมีการบริหารงานใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆ มีการเปลี่ยนสายงานหรือเพิ่มสายงานมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าแก้เคล็ดนะคะมรณะกัมมะบางท่านมีการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะมีการเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าไม่อยู่กับที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ ต้องเดินทางออกนอกประเทศเดินทางไปต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพื่องานแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากเจ้านายผู้ใหญ่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสอยู่ภพที่สิบของลัคนาสิงห์เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเรื่องงานของท่านดีอย่างแน่นอน
ค่ะ
มีความโดดเด่นอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยของชาวราศีสิงห์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการงานตอนนี้การงานก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น มาก
มาก
เนื่องจากได้เป็นองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์เรียกว่าปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีกูลกรรมคูณอริเขานะคะก็พฤหัสอยู่ในภพที่สิบเรียกว่าได้เกณฑ์ที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกณฑ์นี้ก็มีความเข้มแข็งแข็งแรง
ค่ะ
มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องเกี่ยวกับการงานมากตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่างานจากที่เคย เรียกว่างานไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้กลายเป็นโดดเด่น
โดดเด่นนะคะ
มาก
มากนะคะ เพราะว่าได้ทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ภพที่หก
อ่า
ภพ เอ่อ อุดมเกณฑ์นี่ภพที่หก และภพที่สิบ
ค่ะ
องค์เกณฑ์นี่ภพที่สิบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ
เรียกว่าประสบความสำเร็จ
เอ่อดาวพฤหัส อ่า ได้ ได้ ได้แค่องค์เกณฑ์ อ่านะคะ
ค่ะ
หนึ่ง เอ่อ อาทิตย์จันทร์
ค่ะ
อังคาร
ค่ะ
พฤหัส
อังคาร
อยู่ในภพที่สิบอ่านะคะ
พังคารก็ได้อ่าพังพังคารก็ได้พระพฤหัสบดีก็ได้
ค่ะ
พระอาทิตย์ก็
ได้
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้เรียกว่ามีความโดดเด่น
มีความโดดเด่น
เกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องหน้าตา
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียง
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการงานผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถให้การช่วยเหลืออย่างดี
เรื่องงานอย่างแน่นอน นะคะ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องแสดงความยินดีด้วย
อาจจะได้เจ้านายเป็นคนอายุน้อยกว่า แต่มีความรู้ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามาจากเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะ
อ่าอายุน้อยๆหน้าตาเด็กๆอ่า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
แต่ว่าจุดที่เตือนต้องมีนะคะอาจารย์ปีนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรพักถอยหลัง
ค่ะค่ะ ยังไงบ้างอาจารย์ ค่ะ
นะคะ เริ่มวันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องงานเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่อาจจะชะลอตัว ในช่วงนี้ท่านที่ได้งานใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ในช่วงดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังเนี่ย ระมัดระวังในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่อาจจะเรียกว่าจับตามองท่านอยู่ย้อนเขาเรียกว่าพฤหัสถอยหลังเนี่ยทบทวนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่อาจจะดูท่านอยู่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
หลังจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวพระพฤหัสบดีโคจรเดินหน้านะคะ
ค่ะ
อยู่ในภพกัมมะจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะเฮงต่ออีกหนึ่งปีเต็มๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพ
ลาภะอ่า
ลาภะนะคะ
เพราะฉะนั้นปีสองปีนี้สบาย ชาวราศีสิงห์และคณะราศีสิงห์เรียกว่าอิ่มเอมเปรมปรี
อิ่มเอมเปรมปรีนะคะในเรื่องงานนะในเรื่องงานนะคะ
อ่าดาวพระ อ่าในเรื่องงาน ก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
จาก คนที่มีความรู้มีความสามารถมีหลักการมีวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็จะโดดเด่น
ค่ะ
เนื่องจากได้องค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์
ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราไปต่อที่ดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวพระเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเรียกว่าดาวสนิเทพคือดาวแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยนะคะใช้ระยะเวลาโคจรอัตราราศีละสองปีครึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็ใช้ระยะเวลายาวนานอาจารย์เรื้อรัง
ยาวนานใช่ค่ะ
แล้วก็ยืดเยื้อ
ค่ะ
มีความทุกข์
ค่ะ
ดาวพระ ดาวพระเสาร์อาจารย์ตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรสถิตอยู่ที่ราศี เอ่อราศีกุม
กุม ค่ะ
ซึ่งเป็นภพ
ปัตตนิ
ปัตตนิเล็งลักษณ์อาจารย์ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่านะคะ
ค่ะ
เอ่อ ดาวเสาร์เนี่ยเล็งท่านมานะคะ เกือบปีใช่ค่ะสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
สักระยะแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ร่วมงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเสาร์เนี่ยไปทำอิทธิพลที่ภพปัตตนิ ปัตตนิก็คือคู่ค้าคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ และศัตรูที่เปิดเผย แล้วดาวเสาร์เองนั้นเนี่ยมาจากเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ
ค่ะ
อริไปปัตตนิ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่ร่วมงาน จะมีเรื่องบาดหมางทะเลาะวิวาท
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะ
ค่ะ
ให้ผลในเรื่องความเครียดวิตกกังวล วิตกจริตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีความเครียดเกิดขึ้นกับผู้ร่วมงานกับคู่ครองของท่านท่านที่มีคู่ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอมชอม ประนีประนอม อดทนอดกลั้นนะคะ ช่วงนี้ท่านจะขึ้นง่าย
ค่ะ
นะคะ คู่ของท่านทำอะไรนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ท่านก็จะมีโมโห
ค่ะของขึ้น
มีความ เอ่อ คิดจุกคิดจิกนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าคิดมาก
ค่ะ
นะคะ ของขึ้น
ค่ะ
นะ มีอารมณ์เรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ภพปัตตนิเนี่ยเขาเรียกว่าดวงแตก
ค่ะ
นะคะ เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ให้ระมัดระวังในเรื่องคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนให้ดีนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ดาวเสาร์ไปแล้วนะคะตอนนี้เราได้เวลาอาจารย์เรามาพักกันสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ